มาครับผม EP 2 มาแล้วประตูเปิดประตูมาได้แบบอลังการมากๆนะครับ ข้างในก็จะแบบเต็มไปด้วยแบบเป็นห้องโถงทานกินข้าวกันนะเนาะคือแบบโต๊ะนี่คือแบบทุกคน detail คือแน่นมากเห็นแล้วขนลุกมาก คือมันดีอ่ะมันดีไปหมดทุกอย่างเลยมุมทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็มีแบบโชว์พลุด้วยในหนังเนาะที่แบบตอนที่แบบแฝดที่แบบวิ่งเอาพลุมาชนปัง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 อะไรอย่างเงี้ยเออก็สนุกดีนะครับ แล้วก็จะมีแบบพวกแบบ costume นะครับผมอันนี้ของแอมบริดแล้วก็มีแบบนาฬิกาแบบคือแบบใหญ่มากของจริงคือใหญ่ ทุกคนโถงนี่เขาดีไซน์ขึ้นมาให้เห็นแบบให้เห็นโดยรวมอะคือดี แล้วก็ชุดใน costume เรื่องนี้คือดีมาก อันนี้คือในฉากงานเลี้ยงก็เป็นน้ำแข็งใช่ไหมน้ำแข็งแกะสลักนะครับผม แล้วก็มีช็อกโกแลตนี่คืออยากจะหักกินมากๆ คือมันอร่อยไม่เอายังไม่ได้มันไม่ได้อร่อยหรอกเพราะไม่ได้กินนะครับ แค่ acting เยอะไปหน่อย อ่ะ art direction นะครับผม costume อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ costume เขาเจ๋งทุก detail คือถึงว่าทำไมหนังถึงประสบความสำเร็จอ่ะ คือทุก detail เขาละเอียดมาก เพิ่งรู้ด้วยว่าแบบนักแสดงบางคนเขาใส่วิกด้วยนะครับ ก็คือแบบเขาทอผมอย่างละเอียดคือ ดีดีทุกคนซีเรียสแบ็กด้วย อันนี้คือแบบอะไร ไออ่างในห้องน้ำนะครับ ของภาคอันนี้ห้องนอนกริฟฟินดอร์ละห้องนอนกริฟฟินดอร์ก็แบบเห็นแล้วอบอุ่นนะครับ แบบรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังเลยอ่ะเออ แล้วก็มีนี่เป็นโถงห้องนั่งเล่นนะครับผมห้องนั่งเล่นก็จะดูแบบ homey homey ของกริฟฟินดอร์เนาะอยู่บ้านกริฟฟินดอร์นะครับ แล้วก็นี่ Books Monster นะครับ นี่ฉากไหนจำได้ไหมทุกคนจำฉากนี้ได้ไหมเสื้อผ้ายังมีความเป็นฝุ่นนะทุกคนดูดิคืออยากจะดมแต่ไม่ได้ดมนะครับผมเพราะว่าเขากั้นไว้นะครับเออแล้วก็นี่คือบ้านพงกระต่ายนะครับของแบบครอบครัวรอนวีสลีย์นะครับครอบครัววีสลีย์ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้เราดูเห็นแล้วก็อบอุ่นเนาะอันนี้คือผีเฝ้าบ้านนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรให้ทายพามาดูห้องนอนของสลิธีรินนะครับ ใครอยู่บ้านสลิธีรินหน่อยมาพิมพ์บอกหน่อย นี่คือมาฟอยไฮไลท์สุดคือไม่ใช่ไฮไลท์สุดมันไฮไลท์ทุกห้องดัมเบิลดอร์ห้องทำงานดัมเบิลดอร์คือ prop ทุกอย่างละเอียดมาก คือแบบเขาแบบเขาวาง character ตัวละครห้องตัวละคร อันนี้คือตู้แห่งความทรงจำโคตรสวยเลย สวยแบบสวยสุดๆ ก็คือแบบมีให้ส่องดูความทรงจำด้วยนะครับ ให้ก้มลองส่องนี่อันนี้ไงตัวที่แบบก้มดูนะครับผมเออก็เห็น detail เห็นแบบยึกยึกยึกแบบเป็นเส้นความทรงจำสเนปมาแล้วสเนปใครเป็นแบบ เป็นลูกศิษย์สเนปบ้างนะครับผมในห้องปรุงยานะครับ นี่แผนที่ตัวกวนนะครับผมเอออันนี้ถ้วยอัคนีนะครับมาสวยเห็นฟักทองแบบนี้คือบ้านของแฮกริดแฮกริดก็เป็นห้องคือบ้านแอบรกนะครับ แต่ detail คือละเอียด คือมันรกแบบมีอารยะรกแบบดีอ่ะอันนี้คือหลังต่อจากนี้ก็คือเป็นโชว์เอฟเฟกนะครับผมเดี๋ยวมาดูต่อ EP 3 นะครับ EP 3 มาดูการโชว์เอฟเฟกต่างๆนะครับไป